สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีไม้โกสนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง 8 นิ้วครับผมจะมีกระถางอะไรบ้างก็ฝากติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ วันนี้คัดไม้สวยๆให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับ ก็เริ่มจากกระถางแรกนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายธารนะครับผมในกระถาง 8 นิ้วสีสวยๆฟอร์มสวยแบบนี้เลยครับผมสีสวยเลยทีเดียวครับ ใบไม่หลุดเลยนะครับต้นนี้นะครับสายธารนะครับอยู่ในราคาเพียง 350 บาทนะครับฟรีค่าบริการจัดส่ง สามารถเก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับผมพี่ๆท่านไหนกำลังมองหานะครับสายธารนะครับก็แนะนำต้นนี้ครับสีสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายธารนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 065-203-3082 นะครับ ID Line 0882299488 ครับผมก็จะได้รับสายธารต้นนี้ไปเลยครับผมสวยมากๆเลยครับ ราคาเพียง 350 บาทนะฟรีค่าบริการจัดส่ง เก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าจัตุรพัฒน์พิมานนะครับผมจัตุรพัฒน์พิมานก็มาในกระถาง 8 นิ้วเช่นเดียวกันครับ ราคาต้นนี้นะครับ 230 บาทเท่านั้นครับผมก็ได้ฟอร์มสวยๆนะครับ แบบนี้ไปครอบครองเลยนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจจัตุรพัฒน์พิมานนะครับ ผมก็นำเสนอนะครับไปกับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับต้นนี้ 230 นะครับฟรีค่าบริการจัดส่ง เก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับผมพี่ๆไหนสนใจนะครับจตุรพัฒน์พิมานต้นนี้ครับก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าร่มเกล้านะครับผมร่มเกล้าก็ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยครับผมหลากหลายช่อด้วยกันหลากหลายต้นด้วยกันเลยนะครับร่มเกล้าต้นนี้นะครับสีสวยมากครับนะฮะพี่ๆไหนสนใจร่มเกล้านะครับ ก็ ต้นนี้ราคาก็ 230 บาทนะครับก็จะได้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ไปครอบครองกันเลยทีเดียวครับผมพี่ๆไหนสนใจก็รีบทักจับจองกันเข้ามาได้เลยครับร่มเกล้าตัวนี้นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับ เทพรักษาก็จะมาทั้งหมด 4 กิ่งด้วยกันเลยนะครับใน 1 กระถางนะครับผมราคา 230 บาทเท่านั้นครับพี่ๆไหนสนใจเทพรักษาต้นนี้นะครับสีสวยแบบนี้เลยก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอาลีครับผมอาลีเป็นไม้สีสวยมากเลยทีเดียวครับสีชมพูละมุนแบบนี้เลยครับในกระถาง8นิ้วครับผมราคา230 บาทเช่นเดียวกันครับก็จะได้ทั้งหมด4ช่อ4ต้นด้วยกันเลยครับใน1กระถางนะครับพี่ๆน่าสนใจอาลีนะครับก็แนะนำต้นนี้ไปเลยนะครับ230นะครับฟรีค่าบริการจัดส่ง ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าต่างหูชาววังครับผมสีสวยๆพุ่มสวยๆแบบนี้เลยครับคัดสรรมาให้กับคุณลูกค้าอย่างดีเลยนะครับต้นนี้นะครับต่างหูชาววังสีสวยๆฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับผมราคาอยู่แค่230 บาทเท่านั้นครับเนี่ยก็จะได้ต่างหูชาววังสวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยครับผมนะ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลูกอำนาจเจริญนะครับผมลูกอำนาจเจริญก็ สีสวยฟอร์มสวยเลยครับผมต้นนี้นะฮะราคา230 บาทเท่านั้นครับผมฟรีค่าบริการจัดส่งครับพี่ๆนะสนใจลูกอำนาจเจริญนะครับต้นนี้ครับก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเสริมบารมีครับผมชื่อมงคลมากๆเลยทีเดียวครับผมเสริมบารมีต้นนี้นะครับก็จะได้ไปทั้งหมด3ต้นด้วยกัน3กิ่งด้วยกันเลยครับผมอยู่ในราคา230 บาทเช่นเดียวกันครับผมพี่ๆไหนสนใจนะครับเสริมบารมีนะฮะต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยครับผม ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงนะครับ ใบใหญ่มากครับเสริมบารมีครับผมชื่อมงคลมากฮะพี่ๆไหนสนใจรับต้นนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยครับ ต้นต่อไปเลยครับผมตัวนี้มีชื่อว่าตัวเงินนะครับตัวเงินสีสวยๆแดงๆแบบนี้ครับผมพี่ๆน่าสนใจไม้สีแดงเฉดสีแดงๆแบบนี้ก็แนะนำต้นนี้ไปเลยครับตัวเงินครับผมสามต้นใหญ่ด้วยกันเลยนะครับใน1กระถางราคา230 บาทเช่นเดียวกันครับผมก็จะได้ตัวเงินสวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยครับผมพี่ๆน่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 นะครับ ID Line 088-2299488 พี่ๆท่านไหนที่ค้นหา ID Line ไม่เจอก็แนะนำนะครับค้นหาเบอร์โทรศัพท์นะครับ 065-203-3082 เช่นเดียวครับผม ครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะครับผมสายรุ้งสยามสวยๆแบบนี้เลยนะครับ3ต้นใหญ่ๆด้วยกันเลยสายรุ้งสยามต้นนี้นะครับพี่ไหนสนใจรับสายรุ้งสยามนะครับสวยๆแบบนี้ครับ230 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะฟรีค่าบริการจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางกันได้แล้วครับผมสีสวยๆใบยาวแบบนี้นะครับนะฮะ ฟอร์มสวยมากทีเดียวครับผมต้นนี้ครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับหยาดมณีในกระถาง8นิ้วครับผมสวยๆต้นแข็งแรงสีสวยมากเลยครับผมใบก็จะออกยาว พิเศษเลยนะครับสำหรับหยาดมณีนะครับใบสวยมากเลยครับพี่ๆไหนสนใจนะครับ ต้นนี้ก็ให้ไปในราคาเพียง230 บาทเช่นเดียวกันครับผมฟรีค่าบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับหยาดมณีต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบ่อทองนะครับผมบ่อทองสีสวยมากเลยครับต้นนี้นะฮะก็ยืนได้ทั้งหมดได้4ช่อด้วยกันเลยนะครับต้นนี้นะฮะ 230 บาทเท่านั้นครับผมบ่อทองต้นนี้ครับผมพี่ๆน่าสนใจอยากได้บ่อทองไปครอบครองฮะสีสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยครับ230เท่านั้นครับผม พี่ๆไหนสนใจนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับแผ่นดินทองนะฮะสวยๆแบบนี้เลยครับผมนะก็จะได้ทั้งหมดหลากหลายช่อหลากหลายกิ่งด้วยกันเลยนะครับนี่ฮะ หลากหลายสาขาด้วยกันแล้ว ด้วยกันเลยครับผมเนี่ยต้นนี้แผ่นดินทองนะครับอยู่ในราคาเพียง230 บาทเท่านั้นครับ230 บาทนะฮะฟรีค่าบริการจัดส่งครับผมเก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับพี่ๆไหนสนใจแผ่นดินทองนะครับก็แนะนำต้นนี้เลยนะครับสวยเลยทีเดียวครับผมต้นนี้ เนี่ย ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าปลาทองนะครับพี่ๆไหนกำลังตามหาปลาทองก็แนะนำต้นนี้เลยนะครับผมอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับสีสวยฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยครับผมนะฮะ2ราคาเพียง300 บาทเท่านั้นครับผมฟรีค่าบริการจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางกันได้เลยครับต้นนี้ปลาทองนะครับผม ต้นต่อไปเลยครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับนกฟลามิงโก้ก็จะอยู่ลักษณะทรงสวยๆแบบนี้เลยครับผมนกฟลามิงโก้ต้นนี้ครับราคาเพียง230 บาทเช่นเดียวกันครับผมฟรีค่าบริการจัดส่งนะครับต้นนี้นกฟลามิงโก้นะครับผม ครับต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับ2กิ่งใหญ่ได้ไปทั้งหมด5ช่อด้วยกันเลยครับเพชรอำนาจต้นนี้นะครับผมเนี่ย5ช่อด้วยกันเลยนะครับต้นนี้ครับพี่ๆนะสนใจนะครับเพชรอำนาจนะฮะก็แนะนำต้นนี้เลยครับสีสวยฟอร์มสวยนะครับพุ่มสวยเลยทีเดียวครับผมทรงสวยเลยทีเดียวครับต้นนี้เพชรอำนาจนะครับราคาอยู่ที่230 บาทเช่นเดียวกันครับฟรีค่าบริการจัดส่งนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโมนีน่านะครับโมนีน่าเนาะโมนีน่าต้นนี้นะครับก็อยู่ในราคาเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะสนใจโมนีน่านะครับนี่ฮะในกระถาง8นิ้วนะครับสีสวยๆฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะครับราคาเพียง300 บาทเท่านั้นครับรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำไม้ถึงตรงนี้นะครับพี่ๆไหนสนใจอยากได้ไม้สายพันธุ์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 065-203-3082 ID Line 088-2299488 ครับผมเรามีทั้งกระถาง 6 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 11 นิ้วนะครับพี่ๆอยากดูสายพันธุ์ไหนลูกค้าอยากรับชมสายพันธุ์ไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE ทางเฟซแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ